ในปัจจุบันนะครับกรมการแพทย์ได้บรรจุยาฟ้าทลายโจรเนี่ยไว้ใช้รักษาผู้ป่วยโควิดครับแต่ไม่ได้แปลว่าใครที่ปลูกฟ้าทลายโจรไว้หลังบ้านหรือไปเด็ดมาจากบ้านคนอื่นเนี่ยจะเอามาต้มกินได้เลยไม่ใช่นะครับจะต้องสกัดออกมาเป็นแคปซูลหรือเป็นผงครับแล้วก็มีสารที่ชื่อว่าแอนโดรกราโฟไลน์ตามมิลลิกรัมตามที่กรมการแพทย์หรือว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำหนดนะครับสมุนไพรไทยครับชื่อฟ้าทลายโจรนั้นเนี่ยเราก็มักจะรู้จักกันในนามของว่าเอามาใช้เพื่อบรรเทาอาการไข้หวัดครับอาการไอเจ็บคอครับหรือในบางคนเนี่ยก็ใช้เวลาเราท้องเสียครับเวลาเรามีท้องเสียแต่ต้องไม่มีการติดเชื้อนั่นคือถ่ายเหลวโดยไม่มีมูกเลือดปนนะครับซึ่งยาฟ้าทลายโจรนะครับแบ่งเป็นสองรูปแบบครับก็คือแบบแรกนะครับเป็นผงฟ้าทลายโจรครับแบบที่สองเรียกว่าสารสกัดของฟ้าทลายโจรซึ่งต้องระบุสารประกอบที่เรียกว่าแอนโดรกราโฟไลน์ชัดเจนในสลากยาครับซึ่งทั้งสองอย่างนั้นเนี่ยอาจจะบรรจุในรูปแบบแคปซูลหรือแบบเม็ดก็ได้นะครับโดยในปัจจุบันนะครับมีคนทำงานวิจัยเกี่ยวกับยาฟ้าทลายโจรครับโดยพบว่าสารสกัดที่ชื่อแอนโดรกราโฟไลน์นั้นเนี่ยสามารถยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสโควิดในคนได้ครับแต่ว่าไม่พบว่ามีการป้องกันการติดเชื้อนะครับและในประเทศไทยนะครับกรมการแพทย์ได้บรรจุยาฟ้าทลายโจรที่เป็นสารสกัดนั้นเนี่ยไว้ใช้รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดที่ไม่เกิดอาการครับหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับและใครนะครับที่อยากจะใช้ยาฟ้าทลายโจรเพื่อรักษาโควิดตัวเองนะครับจะต้องรู้สิ่งนี้นะครับ โดยในอย่างแรกนะครับคุณจะต้องรู้ว่าการรักษาโควิดนั้นต้องใช้สารสกัดที่ชื่อว่าแอนโดรกราโฟไลน์ต่อวันเนี่ยคือหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมครับถ้าในหนึ่งแคปซูลมียี่สิบมิลลิกรัมของแอนโดรกราโฟไลน์นั่นแปลว่าคุณต้องกินสามเม็ดสามเวลาก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับและต้องกินต่อเนื่องเป็นเวลาห้าวันห้ามกินมากกว่านั้นครับ อย่างต่อมานะครับคุณต้องมั่นใจครับว่ายาฟ้าทะลายโจรที่คุณจะกินนั้นเนี่ยที่กระปุกที่ฉลากหรือที่แคปซูลนั้นระบุว่ามีสารแอนโดรกราโฟไลน์กี่มิลลิกรัมย้ำนะครับว่าเป็นแอนโดรกราโฟไลน์ไม่ใช่แอนโดรกราฟิสซึ่งเป็นชื่อของฟ้าทะลายโจรทางวิทยาศาสตร์ครับแต่ถ้าข้างกระปุกนั้นเขาอาจจะไม่ได้เขียนครับว่าแอนโดรกราโฟไลน์กี่มิลลิกรัมแต่อาจจะเขียนว่า ในสารสกัดนี้มิลลิกรัมของแคปซูลนั้นมีแอนโดรกราโฟไลน์กี่เปอร์เซ็นต์ครับให้คุณเอาเปอร์เซ็นต์นั้นไปคูณมิลลิกรัมของต่อแคปซูลคุณจะได้สารสกัดแอนโดรกราโฟไลน์ออกมาต่อหนึ่งแคปซูลครับ ข้อต่อมาครับยาฟ้าทะลายโจรนั้นใช้รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดในคนที่ไม่มีอาการอะไรเลยครับหรือมีเพียงอาการเบาๆครับเช่นมีน้ำมูกไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วก็ต้องไม่ใช่คนที่มีความเสี่ยงที่มีโอกาสจะกลายเป็นปอดอักเสบในอนาคตเช่นอ้วนน้ำหนักเกินร้อยเป็นโรคอัมพาตเป็นโรคหัวใจหรือสูงวัยอายุเกินหกสิบนะครับ และในอย่างสุดท้ายนะครับคือกลุ่มคนที่ไม่ควรกินฟ้าทะลายโจรอย่างเด็ดขาดครับก็คือคนท้องคนที่ให้นมลูกอยู่คนที่มีโรคตับมีโรคไตที่เสื่อมอยู่หรือว่าคนที่กินยาต้านเกล็ดเลือดเช่นแอสไพรินหรือยาป้องกันลิ่มเลือดหรือวาฟารินอยู่ครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่ายาฟ้าทะลายโจรนั้นใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิดได้ครับไม่ใช่กินเพื่อป้องกันการติดโควิดนะครับเพราะถ้าคุณกินไปเรื่อยๆอาจจะมีผลต่อตับต่อไตในอนาคตได้ครับสุดท้ายนี้นะครับใครมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสมุนไพรไทยฟ้าทะลายโจรช่วยคอมเมนต์มาให้ผมอ่านทีครับ